เลกเด็ดแนวทางฮหาหนอยแม่นมนมาแล้วและเลขวิ่งเข้าทุกวันมาอีกแล้วไปชมกันเลยครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับผมถ้าเม่นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเลยครับพีนอ้อบประวดที่แล้วเข้าเต็มขอบคุณมากครับผมที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ